สวัสดีค่ะ อีสานค่ะ
สวัสดีครับ เหนือครับ พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือสองกุมภวาปี
วิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือสองกุมภวาปี จัดตั้งอยู่ที่ตำบลตุ่มใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โดยทางวิทยาลัยได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีท่านอนุพงษ์มกรานุรักษ์ เป็นผู้รับใบอนุญาต ด้วยความมุ่งมั่นในการต้องการให้ประชาชนในชุมชนแถบบริเวณจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียง มีโรงเรียนที่จัดการศึกษาด้านวิชาชีพโดยเฉพาะ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพ และศึกษาต่อระดับสูงได้
โดยทางวิทยาลัยได้ทำการเปิดการสอนอยู่ทั้งหมด สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช โดยมีทั้งหมด สี่ สาขาวิชา หนึ่ง สาขาวิชายานยนต์ สอง สาขาวิชาการบัญชี สาม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สี่ สาขาการตลาด และระดับที่สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส โดยมีทั้งหมด สี่ สาขาวิชา หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สอง สาขาวิชางานบัญชี สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สี่ สาขาวิชางานการตลาด
ทางวิทยาลัยของเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทชั้นนำของประเทศ เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จากสถานประกอบการจริง โดยนักศึกษาจะได้สวัสดิการเทียบเท่ากับพนักงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่ากะ ที่พัก หรือรถรับส่ง โดยสถานประกอบการที่มีให้นักศึกษาไปฝึกประสบการณ์มีดังนี้ หนึ่ง บริษัทฟูจิคุระ สอง บริษัทฮอนด้า สาม บริษัทแคนนอน สี่ บริษัท เอส เอ็ม พี ห้า บริษัทการเดินเรือสปีดดี้ จบท้ายนี้น้องอีสานและพี่เหนือมีคลิปบรรยากาศภายในวิทยาลัยให้ทุกๆคนได้ดู ก่อนจะจากกันนะคะ สวัสดีค่ะ